มาค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกครั้งเป็นคลิปที่สามของวันนี้เนาะจะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของหกสำนักด้วยกันนะคะ ก็จะมีของอา อาจารย์ไสวพ่อเกรียง สุดใจพารวย พ่อหมอดูเลขเด็ด แม่ริ้วพารวย น้องเพชรนำโชคนะคะหกสำนักนี้ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเขามาเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ไปพร้อมกันนะคะกะขอขอบบุญขอบคุณกับ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านที่อวยพรให้แม่เพ็ญเมื่อวานนี้เนาะเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะเนาะ มาฮอดบ้านประมาณบ่ายห้าโมงห้าโมงหกโมงแลงเนาะค่ะเพราะว่าแวะนั่นแวะนี่แน่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนเด้อเนาะสำหรับผลฮานอยพิเศษบนออกศูนย์ห้าห้าล่างออกสี่ห้าแล้วก็ผลของฮานอยปกติบนออกสองสี่สี่ล่างออกห้าแปดแล้วก็มาต่อฮานอย วี ไอ พี บนออกเจ็ด แปดสามล่างออกศูนย์สี่นะคะเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะของน้องเพชรนำโชคเมื่อวานนี้ ให้วิ่งลูดเด่นแปดรองสามกับห้าตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสามตัวนะคะส่วนตัวจับคู่เข้าสามฮานอยก็คือมาห้าห้าบนของฮานอยปกติแล้วก็มาที่ แปดห้าเลขออกห้าแปดล่างของนอยปกตินะคะแล้วก็ เออห้าห้านอยพิเศษนะคะเพราะนอยปกติฉันขอโทษแล้วก็ สามแปดแปดสาม บนของฮานอย วี ไอ พี นะคะเมื่อวานนี้เข้าทั้งสามฮานอยเนาะ ส่วนของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้เด่นสามตัวเข้าสองตัวนะคะตัววิ่งตัวลูดส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้น หนึ่งฮานอยให้มาสามแปดเลขออกแปดสามบน วี ไอ พี ค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วนะคะเมื่อวานนี้หลุดเนาะวิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดเด้อค่ะเนาะเมื่อวานนี้วันนี้ขอให้ปังค่ะ ส่วนของสุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นเก้ารองสามตัววิ่งตัวลูดมาที่สามตัวรองแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดห้ากับ หกนะคะมาที่ห้าเนาะห้ามาสองฮานอยแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ ส่วนของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นที่แปดกับหนึ่งมาที่แปดนะคะจับคู่ให้เข้าสองฮานอยด้วยค่ะเนาะนี่ค่ะก็คือถ้าผู้ใดเอาชุดสามตัวไปตัดเลนก็จะได้สี่ สี่นะคะสี่ สี่ให้เพื่อนให้มาแปด สี่ สี่เลขออกสอง สี่ สี่นะคะเสียดายเนาะแล้วก็ จับคู่เข้าที่สามแปดเลขออกแปดสามนอย วี ไอ พี อีกเนาะก็เป็นปกติกับ วี ไอ พี นะคะ อ่ะ ได้ผลงานของหกสำนักไปแล้วเนาะเฮากลับมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้กันต่อเลยนะคะ มาต่อแนวทางของสุดใจพารวยเนาะ วันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่แปดรองเก้า จับคู่ชุดเน้น แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ชุดรอง เก้าสาม เก้าสี่ กับ เก้าห้า นะคะ สุดใจพารวย ส่วนเมื่อวานเนาะ ของสุดใจพารวยจับคู่ให้พวกเข้าวิ่งลูดมาตัวรอง วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดรองเก้า ส่วนตัวจับคู่ก็จะเน้นไปที่ แปดสาม แปดสี่ กับ แปดห้า ส่วนชุดรองก็จะเป็น เก้าสาม เก้าสี่ กับ เก้าห้า นั่นเองค่ะ ถ้ามาต่อที่ของ หมอดูเลขเด็ดค่ะ เพราะหมอดูเลขเด็ดให้มาวันนี้วิ่งลูดบนล่างสามานอยก็คือเด่นที่สองกับสาม ชุดสองตัวมี สอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปด สาม แปด สอง เก้า กับ สาม เก้า นะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อเนาะ เบอร์เดิมค่ะ บ่เปลี่ยนแปลงนะคะ ลงคู่มือ เอฟ ซี คงจะจำได้แล้วล่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้จับคู่ให้บอเขาวิ่งลูดมาหนึ่งตัวเนาะ ห้ามาสองฮานอย สำหรับวันนี้ค่ะ ให้มาใหม่แล้ววิ่งลูดเป็นเด่นที่สองกับสามบนล่าง ชุดสองตัวมี สองเจ็ดสามเจ็ด สองแปดสามแปด สองเก้าสามเก้า นะคะ อย่าลืมเด้อ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดชอบมาด้วยกัน สองกับสาม นะคะ ระวังไว้ด้วย แคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวย แล้วก็ของพ่อหมอดูเลขเด็ดค่ะ คึ้มมาอีกแล้วฝนจะตกตากผ้าได้บ่น้อบาดเนี่ย อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยัง เอฟ ซี มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวยนะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางของแม่ลิ้วพารวยนั้น วันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดกับเจ็ด ชุดสามตัวบนมี ห้าแปดศูนย์ สี่ห้าแปด สามแปดสอง นะคะ ชุดเน้นสองตัวก็จะเป็น แปดศูนย์ เจ็ดแปด ห้าแปด หกแปด สองแปด แล้วก็ชุดรอง สองเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ เจ็ดศูนย์ นะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ผู้ใดอยากจะดูดวงกับแม่ลิ้ว ให้โทรไปได้ทุกเมื่อทุกเวลา ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง แปด หก นะคะ เมื่อวานของแม่หลุดนะคะ วิ่งหลุดเนาะวิ่งหลุดก็หลุดจับคู่ก็หลุดค่ะ เมื่อวานนี้ วันนี้แก้มือใหม่ให้ได้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่แปดกับเจ็ด ชุดมีมื้อนี้มีชุดสามตัวมาฝากพร้อมเนาะก็คือห้าแปดศูนย์ สี่ห้าแปด สามแปดสองชุดเน้นสองตัวแปดศูนย์ เจ็ดแปด ห้าแปด หกแปดและสองแปดชุดรองสองเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดศูนย์นะคะ มาต่อที่ของน้องเพชรนำโชคค่ะ ส่วนวันนี้ของน้องเพชรนำโชคก็ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่ศูนย์ รองแปดกับเจ็ดเนาะจับคู่ชุดเน้นมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าชุดรองแปด สอง แปด หก เจ็ด สอง เจ็ด หกชุดสามตัวบนหนึ่ง ศูนย์ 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 สอง แปด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หกนะคะ ของน้องเพชรนำโชคค่ะ ส่วนเมื่อวานของน้องเพชรนำโชคทำผลงานออกมาได้ทั้งสามฮานอยเนาะเข้าหมดทุกฮานอยเลย พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ วันนี้วิ่งลูดมาเด่นที่ศูนย์รองแปดกับศูนย์อุ้ยรองแปดกับเจ็ดนะคะ ส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นสองตัวก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ เก้าส่วนชุดรองก็จะเป็นแปด สอง แปด หก เจ็ด สองแล้วก็เจ็ด หก ส่วนชุดสามตัวบนหนึ่ง ศูนย์ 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 สองแล้วก็แปด แปด เจ็ดแล้วก็เก้า เจ็ด หกนะคะ ได้แล้วไปต่อเนาะ ของอาจารย์สวัยนะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางของอาจารย์สวัยวันนี้อาจารย์ให้วิ่งรูดบนล่างมาเด่นที่สองกับสาม ชุดสองตัวก็จะมีสอง สี่ สอง สาม สอง หก สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก วันนี้กันที่สาม เก้ากับสี่ เก้านะคะชุดกัน ส่วนเมื่อวานเนาะก็อาจารย์ก็ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยก็คือมาในชุดสามตัวบนก็จะตัดเล่นก็จะได้สี่ สี่บนของฮานอย อ่า ปกติแล้วก็สาม แปด แปด สาม บนของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยรวมเป็นสองฮานอยเมื่อวานนี้วันนี้ให้มาแล้ววิ่งลูดบนล่างเด่นสองกับสามชุดสองตัวมีสอง สี่ สอง สาม สอง หก สอง เก้าแล้วก็สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้าและสาม หก ส่วนชุดกันก็จะเป็นสาม เก้ากับสี่ เก้านั่นเองค่ะ อ่ะสุดท้ายคลิปนี้ก็มาปิดคลิปด้วยของพ่อเกรียงกันนะคะ ของพ่อเกรียงก็ให้มาวิ่งลูดเด่นสามตัวมีสาม สี่ เก้าชุดเน้นสองตัวบนล่างก็จะเป็นสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ชุดรองสี่ เจ็ดกับห้า เก้านะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของพ่อเกรียงวิ่งลูดมาสามตัวเข้าสองตัวจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยให้มาสามแปดเลขออกแปดสามล่างเออบนของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยสำหรับวันนี้ให้มาวิ่งลูดเด่นสามตัวก็คือสาม สี่ เก้า ชุดเน้นสองตัวบนล่างมีสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์แล้วก็ชุดรองมีสี่ เจ็ดกับห้า เก้านะคะอ่ามาแคปหน้าจอค่ะ วันนี้ก็ได้แนวทางฮานอยมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องครบทุกสำนักแล้วเนาะยังเหลือลาวพัฒนาก็จะยังหลายสำนักอยู่นะคะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาสรุปเป็นคลิปต่อไปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะฝากเบิ่งให้ ฝากเบิ่งคลิปแต่ละคลิปให้จบเนาะล่ะค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับ ที่กดไลค์กดแชร์และเข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะสำหรับคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ